สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Noteslap อีกหนึ่งคลิปนะฮะห่างหายกันไปนานนะครับก็วันนี้มาส่งงานเจ้าตัวนี้นะฮะกับเจ้าตัว Taylor นะครับเป็นรุ่น 110ce นะฮะตัวนี้ลูกค้าส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับหนึ่งอย่างแรกเลย action มันสูงนะครับสองสายเวลาเสียบไฟฟ้าแล้วมันออกไม่เท่ากันนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องเสียงเบา แล้วก็มีเสียง hum ด้วยนะครับเรียกว่า ทุกอาการเลยนะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะลูกค้าไปฝน saddle มาจนเตี้ยมากนะครับสำหรับ Taylor เองนะครับต่อให้ฝนจนหมดแท่งนะครับมันก็ไม่เตี้ยนะครับเพราะว่าอย่าง Taylor เองเนี่ยเวลาจะปรับ action นะฮะเขาให้ถอดคอออกมาเพื่อปรับ องศาของคอนะฮะอันนี้ก็นะฮะเตี้ยสมใจนะครับ <laughs> เล่นง่ายสบายมือแต่ว่าไม่ติดเกล็ด นะอันนี้เป็นเสียงสดๆจากไมค์นะฮะ นะเสียงตัวเปล่าๆตอนนี้ balance ด้วยนะฮะเสียงออกมาค่อนข้างกังวานดีนะฮะ ไม่มี dead note ไม่มีตัวไหนนะฮะที่มีปัญหาอันนี้ใส่สายเบอร์ 11 นะฮะตั้งเป็น E flat นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมลองเปิดภาคไฟฟ้าดูนะฮะตอนนี้ก็เปิดเบสแหลมไว้กลางนะครับแล้วก็ผมเปิดตรงกลางนะฮะ โอเคมันอาจจะเข้าไมค์นะครับเดี๋ยวผมปิดไมค์นะครับ ตอนนี้ก็เรียกว่าทุกอย่างที่มันผิดปกติในตอนแรกนะฮะเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะก็คือไม่ว่าหนึ่งอย่างแรกเลย action ที่ว่าสูงเกินไปนะครับก็ปรับแต่งอันนี้คือเปลี่ยน saddle ใหม่นะครับเปลี่ยนเป็น saddle กระดูกมาทำเรื่องของ balance สายนะฮะเวลาที่เคาะเนี่ยมาเท่ากันทุกจุดนะฮะอันนี้วิธีการเช็ค balance ของสายนะครับแล้วก็อีกอันนึงเวลาไปเสียบ amp แล้วมัน hum นะฮะอันนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่มี hum เลยนะครับต้องขออภัยไม่ได้ทดสอบในตอนแรกให้ฟังนะครับหลายๆท่านอาจจะเคยเจอนะเวลาไปเสียบมิกเซอร์ตามร้านเล่นดนตรีอะไรแบบนี้แล้วเปิด low เยอะๆเนี่ยยิ่งแบบ ทำยังไงก็ไม่หายต้องเอามือจับแจ็คไว้นะ <laughs> บางคนก็เลยต้องเอาลากสายไฟจากแจ็คมาแปะไว้กับตัวก็มีนะ แก้ได้นะครับ สามารถที่จะส่งมาหาย 100% นะครับ โอเคนะครับฝากไว้ด้วยละกันนะครับ Noteslap Service Shop นะครับ ยังไงติดต่อมาได้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ